สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมในช่องพอร์ชซอสเผ็ดนะครับ อันนี้เราจะมาเล่นเกม Stick of Titan นะ ถ้าใครอยากไปลองเล่นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าคนอยากไปโหลดนะครับ ผมจะไปเล่น โหมดไททันคอนครับ อันนี้นะครับโหมดไททันคอน กดเข้าไปครับ ถ้าภาพเป็นอะไรขออภัยนะครับ ถ้าภาพค้างขออภัยนะครับ ยิง นี่คือแบบมันจะแทงทะลุนะครับ อันนี้คือธนูนะครับ เอาไว้ยิงคนนะครับเวลาคนมาครับเนี่ย ดีที่สุดครับ มันจะมีเอเลนนะครับ เอเลนถ้าใช้อันนี้ถ้าไม่ตายเนี่ยทีเดียวตายเลยครับ แล้วก็มีค้อนด้วย ดูครับค้อนนะครับ อ๋อค้อน มันใช้กับคนไม่ได้นะครับทุกอย่างครับ ใช้ได้เฉพาะ ธนูหน้าไม้ครับหน้าไม้ใช้ได้เฉพาะคนครับ อ๋อหน้าต้องใช้ หน้าไม้เท่านั้นถึงจะฆ่าคนได้ นี่ครับแบบนี้ครับ ครับ ข้อดีของมัน ผมขอไปเล่นแมปอื่นอีกนะครับ ผมจะเล่นอีกสักกันนะครับ เอาแบบนี้แล้วครับ อีก4 วิ นะครับ วันนี้ผมก็แค่มารีวิวนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ